ก็มีแผ่นเดียวทั้งห้อง
สวัสดีค่ะน้าเล็กแบ็คฟอกมาแล้วนะคะ วันนี้น้าเล็กมาจัดโปรโมชั่นกำคอไม้สนรางไม้ประดู่นะคะ ในราคา 1798 เท่านั้นนะคะ อุปกรณ์ที่ได้ไปนะคะนี่เลย ไม้สนสวยๆนะคะ 1 ชุดนะคะแล้วก็จะเป็นรางไม้ประดู่นะคะ
ใครเอาไปทำเสน่ห์ขึ้นมาเราทำไงเนี่ย
1 ชุดนะคะ ส่วนตัวปีกนะคะจะเป็นปีกอลูมิเนียมนะคะ ความยาว 50 เซนใน1ชุดนะคะ ปีกตัวนี้จะรองรับยางอยู่ที่ 1-4 เส้นนะคะพี่ๆขา ตัวระบบไกนะคะจะเป็นไกกล่องสแตนเลสมีเซฟกันสนิมอย่างดีนะคะ ให้ไป 1 ชุดนะคะ แล้วก็ ความยาวของหน้าไม้ตัวนี้นะคะ ยาวรวมอยู่ที่ 160 เซนนะคะ ช่วงชักอยู่ที่ 70 เซนแล้วก็ทิ้งปลายอยู่ที่ 40 เซนนะคะ อุปกรณ์หาปลาที่เล็กให้ไปนะคะ อย่างแรกก็จะเป็นยางมัดสำเร็จแล้วนะคะ ให้ไป 1 เส้นนะคะ แล้วก็ PE พร้อมท่อและก็ขาจับนะคะ ให้ไป 1 ชุดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเล็กแถมลูกดอกนะคะ ให้ไปถึง 2 ลูกกันเลยนะคะ ราคาจบอยู่ที่ 1798 เท่านั้นนะคะน้าเล็กจัดส่งให้ฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มจ้า เดี๋ยวเราไปชมความแรงของกำคอไม้สนรางไม้ประดู่กันเลยจ้ะกับลูกดอก4 มิล
เฮ้ย